อยู่กันต่อกับรายวันบันเทิงนะคะ ใกล้สิ้นสุดการรอคอยแล้ว <laughs> กับซีรีส์สุดร้อนแรงแห่งปี
เดี๋ยว เสียงทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจ
ซีรีส์ร้อนแรงคุณ
อ๋อเย้าหน่อยฮะ
ใช่ เพราะว่าเป็นเสน่หาไดอารี่ค่ะ <laughs> เตรียมออกอากาศให้ได้ชมทางช่องวัน 31 ในวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ
ใช
เขาแบ่งออกเป็น
่
3 เรื่องราวด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องราวเสน่หาสุดเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นกับดักเสน่หา บ่วงเสน่หาและแสบเสน่หาค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกเลยนะว่าใครที่ได้ดูตัวอย่างไปต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยแซ่บอ่ะพริก10 เม็ดอ่ะโอ้ยแต่คุณผู้ชมครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าที่มาที่ไปแล้วก็รายละเอียดของเรื่องราวที่ถูกนำมาถ่ายทอดในซีรีส์เรื่องนี้นะสำหรับซีรีส์เสน่หาไดอารี่เนี่ยนะครับล่าสุดครับบอสใหญ่ของเราครับคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณครับหนึ่งในผู้กำกับนะของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะครับพร้อมด้วยคนเขียนบทครับจะมาบอกเล่าถึงแรงบันดาลใจครับแล้วก็เรื่องราวที่ทำให้เกิดซีรีส์สุดแซ่บครั้งนี้เกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เสน่หา Diary ละครโมเดิร์นดราม่าเรื่องใหม่ที่ทุกคนกำลังจะได้ชมกันทางหน้าจอช่องวัน 31 กับสามบันทึกเรื่องราวความรักและความเสน่หา ที่ถ่ายทอดผ่านฝีมือของนักแสดงคุณภาพคับคั่ง ซึ่งก็ได้รับเสียงฮือฮาจากผู้ชมเป็นอย่างมาก เพียงแค่ปล่อยตัวอย่างไปเท่านั้น
เสน่หา Diary นะครับก็เป็นบันทึกเรื่องราวของเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของเสน่หา รักแท้หรือจะแพ้เสน่หา มันได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของคนที่เรารู้จัก คนที่เราได้พบเห็น หรือว่าสิ่งที่เราได้ยินมา แล้วก็เอามาทำเป็นละคร มีทั้งหมด 3 เรื่อง
มันเป็น3เรื่องใน3 status ของคนชีวิตคู่คนมันมีคำว่าแต่งงานอยู่ตรงกลางและ3เรื่องมันอยู่ใน status ที่ ต้นกลางจบ พี่รู้สึกว่าแต่ละเรื่องอ่ะมัน พูดถึงชีวิตคู่ในแบบของตัวเอง
กับดักเสน่หาก็จะเป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่แต่งงานกันมา10 ปี แล้วก็รักกันมาก แล้วก็บางทีมันเกิดอาการหวั่นไหวอะไรขึ้นน่ะก็ มีการเผลอกลายเป็นว่าแจ็คพอต หารู้ไหมว่าคนที่เขาเผลอไป มีความสัมพันธ์ด้วยนั้น เธอไม่ธรรมดา เธอ ไม่ยอมปล่อย และเดิมพันของเขาก็คือ สิ่งที่เขารักมากที่สุดก็คือครอบครัวของเขา
จริงๆมันเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่มีชีวิตแบบซินเดอเรลล่า คิดว่าตัวเองได้เจ้าชายและปราสาทราชวัง
ในความเป็นซินเดอเรลล่าของเธอนั้น เจ้าชายไม่ใช่ Prince Charming อย่างที่เธอคิด เจ้าชายมีคนอื่นอยู่แล้ว แล้วคนอื่นนั้นไม่ใช่ผู้หญิง
ผมก็มาเพื่อให้พี่กับนางผู้หญิงคนนั้นรู้ไง ว่าชีวิตของพี่ไม่ได้มีแค่มัน แต่ยังมีผม
ชีวิตครอบครัวของฉันมีค่า ฉันจะไม่ให้คนอื่นมาทำลายชีวิตฉันเด็ดขาด
เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ กับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแฟนกันตั้งแต่มัธยมแล้วทุกคนเห็นว่าคู่นี้ perfect เหมาะสมกันมากจบไปแล้วก็จะแต่งงานกันแต่ปรากฏว่าสักไม่กี่สัปดาห์ก่อนงานแต่งกำลังโอ้โหเดินสายแจกการ์ดเลยผู้ชายเกิดไปเจอ ความสนุกอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนนี่คือจุดเริ่มต้นมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ แค่อีกไม่กี่ปีแล้วเขาย้อนกลับมาเจอกันนะแต่ เกลียดกันแล้วนะ แต่มันเหมือนกับยังมี something อะไรอยู่ในใจที่มันยังค้างคากันนะเพราะสุดท้ายแล้วก็รู้ว่าคนนี้ perfect กับเรา มันจะทำยังไงอะถ้าเราอยากได้เขากลับคืนมา
อย่ามาตอแหล
ผมว่ามันเป็นละครที่จะเกิดการถกเถียงเพราะว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูก อย่างชัดเจน มันอยู่ที่ว่าคุณมองจากมุมไหนมันถึงจะผิดถึงจะถูกแล้ว ผมเชื่อว่า มันเป็นการ พูดอะไร ออกมา เกี่ยวกับชีวิตคู่ ที่ละครไทยไม่เคยกล้าพูด
รวมเปิดบันทึกของความรักและความเสน่หาไปพร้อมกัน กับเรื่องแรกกับดักเสน่หา วันที่ 29 พฤษภาคมนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่องวัน 31
โอ้ยมันแซ่บมากจริงไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ประเดิมความแซ่บเรื่องแรกกันเลย ด้วยกับดักเสน่หาออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารนะคะ อย่าลืมค่ะว่าเริ่มวันจันทร์พฤษภาคมนี้เนี่ยเป็นตอนแรกแล้ว วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย
เออ ใช่จัน
2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31
ครับ